ว่า
อ่ะครับ
เอาหนึ่งสองสาม
กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผมมาพ้อกับผมบ่าววินอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังมากมายพี่น้องมื้อนี้ นี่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 ของแซ่บพี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่ อืม อืม เต็มพี่น้องเลยมื้อนี้ซื้อบักหลายๆอยู่มื้อนี้ก็อยู่กับอ่าน้องทรายพี่น้องอยู่กับอืมบ่าวบอมลูกชาวนาเนาะแม่นบ่อ่าสวัสดีทักทายพี่น้อง
ครับสบายดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายบทพูดสุคนนะครับเด้อ
อืม
มื้อนี้มาหาเนาะมาหาอ้ายทรายเนาะพี่น้อง
มาเยี่ยมมายามเนาะ
เพิ่นจัดหนักจัดเต็มเนาะซอยจุเพิ่นว่า
อืมอ่ะเริ่มวิธีเลยพี่น้องเลย อื
ก้อ้ยขมบ่เนี่ย
ย ก้อยพี่น้องเอ้ยนี่อุ้ย
ก้อยขมเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดก้อยขมสู่กินแล้วก็มีซอยจุนำเนาะ
อืมอืม อืม ซอยจุน้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องป้องไป
อืม
อืม อืม อืม
คักๆเนาะวัตถุดิบของเฮาก็มี
มีพี่น้องอืม
มะละบ่เนี่ยมะละสดเนาะ
มะละขี้นก
มะละขี้นกเนาะ
<laughs> บ่แม่นมะละชด <laughs> นี่พี่น้องใส่ข้าวคั่วหัวหอมพี่น้องเอ้ย เอาผงชูรส
หมักแตงเนาะ
อันนั้นมาหมด อืมน้อง้
โอ ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ
ใส่ผักใส่หญ้าเข้าไปพี่น้องเอ้ย
คักๆๆเนาะ
อืม อืม
สุกเลยวะ
อืม
ฮะ
แบบว่าเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นเลยนะแบบ มีสูตรบ่เพิ่นทำมานะ อืม อืมเฮ้ยเฮ้ย อืม นี่น้อง
คักๆเนาะ
อืม อ๋อค่ะ อืม มาบาดเลยพี่น้อง่เอ้ย
เอ อคักๆเนาะคือสิคมคักเนาะ
เอ้ยเอาเพียมาพี่น้อง อืม
ใส่เกลือ
นั่นละ
เทเลยวะ
เทหน่อยนึงนิดนึง
มาเลยเนาะเทเลยเนาะ
อืมเทเลยเลย
เอาบ่
เทอีก พออ่ะเทลงมา อืมจวดน้ำกันพี่น้องเลย มาบาดนี่ ใส่ละเข่าเฮา
นี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
อ่ะเริ่มเลยนะพี่น้องเนาะ
เริ่มเลยพี่น้อง อืมสดๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะเป็นไงเปิดก่อนเลยเจ้า
อืมคักพี่น้อง
เป็นยังไง
เอาลองเบิ่งไหม สดเดือด
เด้อ
อืม
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
อืม คักพี่น้องเข่าห่อนๆเนาะ
สดเดือดบ่คมบ่
คมแล้ว อืม
ลาบเลือดพี่น้อง
มาพี่น้องมา อืม
อืมคัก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 
มีก้อยน้ำแล้วครับ ซอยจุน้ำพี่น้องเอ้ย
ซอยจุ
อืม
ก้อยซอยกุ
ซอยจุพี่น้องอืม อืม
ชิ้นสดๆเนาะ
รสรส ไม่แม่นชิ้นเน่าเนี่ยชิ้นเป็นๆเนี่ย
อืม
อืม อืม
อื ม
อืม เพราะว่าดนเลยบ่ได้กินนะ
แซ่บแซ่บ
อืม
ดนดนเทือมาหาอ้ายชายเพิ่นนะพี่น้อง
อืมมาพอหน้าบ่ตา
ทักหาเพิ่นเนาะ
อืม
บอกว่าอยากกินซอยจุเนาะแบบว่าดนแล้วบ่ได้กินนะเพิ่นว่ามามาเดี๋ยวจะจัดให้ว่าชุดใหญ่เลยนะ ก็เลยมีโอกาสมามื้อนี้เนาะพี่น้องแบบว่า งานบ่หลายนะเนาะหยุดงานเนาะ
อืม
เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเป็นวันพักผ่อนนะ ก็เลยมาหาอ้ายเพิ่น
อืม
ว่าจัดชุดใหญ่ให้เลยไปตลาดมา
อืมทงบีอยู่ไสเนาะ
หึ
อืมก่อยเนาะแดงเนาะ
อืม
เลือด น้องเอ้ย
ครับ
อืม อืม อืมฮะอืมอืม อืม อืมมะระขี้นกอืม อืม
คมหักเนาะ
อืม
เป็นยายนะ
อืมเดี๋ยว บำรุงสมอง
<laughs> นั่นอย่าบอกอย่าเพิ่งดงสมัง
บ่ได้ปึกก็กินยาตัวนี้บำรุงสมอง
อืม สมพ่อมึงตลาดเนาะ
ฉลาดขึ้น อืม อืมผักเอาไว้อะไรเงี้ย
อืม
เอาไปปลูกก็มันบ่เกิดแล้วเนี่ย มัน
บอก
ตัดหักมันทิ้งเลย
อืม
กินแบบธรรมชาติไม่ต้องไปเบิ่งกล้อง อืม อืม พอเชื้อก็ชดรถ นั่นไปน้องเบิ่ง เฮ้ยเลือดอืม
อ่าคักเนาะ
อืม
อืม
บอกคักก็ชดแล้วเนาะเฮ็ดเองเนาะ อืม
คักเนาะ
อืม ครับเนาะ
เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ
เฮ็ดเองอือเองอืม
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ ครับพี่น้อง
อืมอืมอืม เอาแนวฮ้อนๆเนาะ ซอยจุก็มีเนาะ แต่ว่าบ่าววินก็กินเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า มื้อนี้น้องชายเพิ่นมาหา อืม
แมนแมน
ก็เลยแบบเฮ้ยบ่มีกับข้าวกับน้ำเนาะจะกินตอนแลงนะแบบ น้องมาหาทั้งที่เนาะ ทำพิธีแถวคือบ้านเฮาอะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องมายามกับซื้อนั่นซื้อนี่มา ชวนพี่ชวนน้องกินน่ะนะ
ก็เลยจุเบิ่งเนาะมื้อนี้
อืมแต่ว่าบ่าวบอมลูกชาวนาเพิ่นก็อยากกินจุเพิ่นว่า ก็เฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ซื้อ
ดอกจุบัด
เนื้อมาจากโลนึงพี่น้องบ่หลายพี่น้อง ค่าแรงครึ่งนึงค่าแรงวันนึงอะไรเนาะ ค่าแรงสามร้อยห้าสิบซื้อเนื้อก็สามร้อยแล้ว มันก็คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดหยังหลายเนาะ
อืม
เฮามักเนาะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดคลิปมีความสุขนะแบบบ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนผู้ใด บ่ได้ไปจี้ไปปล้นผู้ใดนะ
แม่นแม่น
ผู้ใดสิว่าจังใดก็ว่าไปโลด
อืม
บ่าววินบ่แคร์อยู่แล้ว
อ่า
แม่นบ่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขอผู้ใดกินเด้ เงินจากน้ำพักน้ำแรงของเฮา อืม
ครับเนาะ
อืม มันกัดมาแตงกูบ่
บ่
กินบ่าวบอมเพิ่นก็บ่ถนัดปานใดพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้ แต่ว่าบ่าววินนี่ถนัดพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม อืม อืม
แต่ว่าคิดอยากเชิญนะคิดอยากซอยจุนะแต่ว่าเรื่องการกินแบบนี้ก็
เพิ่น บ่ถนัดอืมบ่ค่อยมักอะนะ
บ่ค่อย อันนั้นปานใดดอก แต่ว่ามือมันคิดยากนะก็เลย กินซอยจุเบิ่งลองเบิ่งก่อนว่าจักมื้อนึงนะ
หอมปากหอมคอเนาะ
ก็เลย บ่าววินเพิ่นก็ไปซื้อเนื้อมาแต่ตลาดสดๆพี่น้องก็เลย ลองเบิ่ง กินไปกินมาก็แซ่บกันเนาะ
อืม โอ้ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยเอาก่อน
ฮ้อนขนาดเข้ากันเข้ากับ
อืม เข้ากันดีเนาะ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดบัดนี้
อืม
ฮ้อนกับเผ็ด
อ่า บอกพี่น้องเนี่ยว่าเวลาจากโมงจากโมงตอน กลางคืนนี่
อืม
อืมแม่นสี่ทุ่มสามทุ่มแล้วบ่
สิเข้าสามทุ่มแล้วพี่น้อง
อืม
สองทุ่มห้าสิบสองนาที
เพราะว่าบ่าววินเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเลิกจากงานจากอันนั้นก็ได้ มืดค่ำแล้วเนาะมันก็ ธรรมดาอยู่ในกรุงเทพพี่น้องบ่คืออยู่แถวบ้านนอกเฮาเนาะ
สิเข้าสามทุ่ม
มีเวลาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยกว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก็โอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่นะแบบ บรรยากาศกับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องเช่า ท้องไร่ท้องนาก็บ่มีดอกเนาะ มีแต่ตึกขี้นกนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
อยาก
อืม
เฮ็ดคลิปดีๆก็
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์
บ่มีเวลา
อืม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามถ้าหากว่าติดใจก็ได้อยากเบิ่งตลอดไปก็กดติดตามแม่นบ่ อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง
อืม
YouTube บ่าววินซอยจุเนาะ
พอเป็นกำลังใจให้บ่าววินเนาะ
คนละไลค์คนละแชร์
ไปซอยกันไปพี่น้องเอ้ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายชายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องบ่าววินลงทุนเฮ็ดคลิปนี่ หมดเทื่อละสามสี่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็มีเป็นพันหมดแล้วบางมื้อก็ได้ แต่ก็เพื่อแบบอยากให้พี่อยากให้น้องแบบได้เบิ่งนำกันพี่น้องบรรยากาศเนาะแบบวิธีกิน บ้านๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อืม อ่า ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามชม ครับ กินแล้วสิกลับเฮ็ดงานต่อบ่เจ้าฮะ
มื้อเช้าครับ
มื้อ มื้อนี้ก็นอนนำอ้ายก่อน ไปเฮินมา ดึกๆเดือนๆกลับมันอันตราย มันบ่แม่นบ้านเฮา เด้อ
มื้อเช้าก็แล้วสิได้เดินทางกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้ยพี่น้องก้อยๆบักหลายๆยังเหลือแค่นี้ เนาะ
กินคักขนาดว่า
<laughs> เลือดพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นจังไดก็ สิได้ลาพี่น้องเนาะไว้เพียงส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่
คลิปต่อ
คลิปหน้าเนาะ
คลิปต่อไปหั่นละพี่น้องเอ้ย
อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้อง
อืม
ให้กับช่องบ่าววินซอยจุเพื่อเป็นกำลังใจให้
ครับผม
อ้ายชายเพิ่นนะพี่น้องเนาะกับผักแน่
ขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามชมเนาะ
คนละไลค์คนละแชร์พี่น้อง
คนละไลค์คนละแชร์พี่น้องเอ้ย บ่าววินก็ฮะ
ฮ้อน
เปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ย กันยังแบบน้อยๆพี่น้องยังบ่มีไลค์บ่มีคนติดตามดอกพี่น้องคนติดตามในช่อง YouTube ก็เท่าใด สามสิบคนเนาะสามสิบไลค์อืมแค่นี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพี่น้องกับแต่ว่าบ่าววินก็
บ่ท้อเนาะเป็นกำลัง
บ่ท้อคือเก่าพี่น้องกับ
เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะ
มักเฮ็ดอะนะพี่น้องคนมักกินอะนะแบบว่าเออรู้สึกว่ากินแล้วมันมีความสุขเนาะ
เวลากินแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็ถ่ายคลิปเล่นๆไปเนาะ
ถ่ายคลิปได้เล่นไป ถ้าทึก
คันว่ามันมีสาระก็
อืม
ฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะ
อืมแต่ว่าถึกใจพี่น้องพี่น้องก็กด ติดตามกดใจให้ก็โอ้ย
ฮ้อนพี่น้อง
งามแล้วพี่น้องเอ้ยสาธุละ
อืมเนื้อแตก
บ่าววินกับบ่มีหยังที่ พี่น้องเอ้ยบ่าววินมักสดเลือด
อืมครับ
เห็นอันนั้นกินน่ะนะ พี่จาเออพี่จา พี่จาพี่ชายของนาวินน่ะนะโอ้ยพี่จาเรากินคักเลย อืม อืมครับ ติดตามเรา ช่อง YouTube โอเคเนาะ
จบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้อง
ขอ ขอลาไปน้องเพียงเท่านี้เนาะ
เจ้า
ติดตามชมบ่าววินในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อ้ายชายคนนึงพี่น้องเด้อเป็นยังไงก็ขอขอบขอบใจหลายๆเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง
กดแชร์ ขอบใจหลายๆขอบคุณสวัสดีครับทักทายสบายดี